ต้นยางอินเดีย ไม้ฟอกอากาศดูดสารพิษ ยอดฮิต ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือต้นยางอินเดียใบดำนั่นเองค่ะ ต้นยางอินเดียนั้นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ยอดฮิตเลยทีเดียวค่ะ จะปลูกในบ้านก็ได้นะคะ หรือจะปลูกนอกบริเวณบ้านก็ได้ค่ะ เป็นไม้ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการฟอกอากาศนั่นเอง ต้นยางอินเดียดำนั้นนะคะ มีความเชื่อในกลุ่มของผู้เลี้ยงต้นไม้นะคะว่าต้นยางอินเดียนะคะ ตามความเชื่อนั้นนะคะ หากวางไว้ในบ้าน ต้นยางอินเดียจะช่วยส่งเสริมผู้อยู่อาศัย ช่วยเยียวยาจิตใจให้มีพลัง ปัจจุบันนี้นะคะ ก็นิยมนำมาปลูก เป็นไม้ประดับฟอกอากาศ นิยมปลูกในบ้านและรอบๆตัวบ้านค่ะ ต้นยางอินเดียนั้นนะคะ มีคุณสมบัติในการฟอกอากาศ และป้องกันฝุ่นละอองค่ะ บริเวณที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ในการวางต้นยางอินเดีย ก็คือในห้องที่คุณมักอาศัยอยู่ และทำกิจกรรมนั่นเองค่ะ ต้นยางอินเดียใบดำนั้นนะคะ ก็เป็นอีกสายพันธุ์ที่นิยมเป็นอย่างมากในการนำมาเป็นไม้ประดับตกแต่งภายในบ้านนะคะ ต้นยางอินเดียดำนั้นจะมีลักษณะใบเป็นสีเขียวเข้ม จนเกือบเป็นสีดำซึ่งตัดกับสีของยอดอ่อนของต้น ซึ่งเป็นสีแดงอมชมพู จึงมีความสวยงาม และเหมาะกับการนำมาเป็นไม้ประดับภายในบ้านค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้นะคะ ที่น่าปลูกเลยทีเดียวค่ะ ต้นยางอินเดียนะคะ ก็เป็นพันธุ์ไม้ที่ชื่นชอบแสงแดด สามารถโดนแดดจัดๆได้นะคะ หากตั้งไว้นอกบ้าน แต่หากตั้งไว้ในบ้านก็อาจจะต้องมองหามุมที่มีแสงแดดส่องถึงบ้างนะคะ โดยให้ใบนั้นโดนแดดสักประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงต่อวันค่ะ ในการรดน้ำต้นยางอินเดียนั้นนะคะ ก็ควรรดน้ำให้ดินแฉะ จากนั้นนะคะ รอให้ดินแห้งสนิทก่อนนะคะ จึงสามารถที่จะรดน้ำได้อีกครั้ง การรดน้ำที่มากจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้ต้นยางอินเดียนั้นมีโอกาสรากเน่าได้ค่ะ ประโยชน์ของต้นยางอินเดียนะคะ หนึ่ง ช่วยฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ ช่วยดูดซับฝุ่นละออง และสารก่อมะเร็ง สอง นะคะ มอบความสวยงาม จึงนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับ สาม ยางของต้นนะคะ เมื่อแห้งแล้ว สามารถนำมาใช้เป็นยางลบได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของต้นยางอินเดียที่มีมากกว่าแค่ความสวยงามค่ะ